ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับสิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ การเที่ยวผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ วี พี นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ ก็เน้นศูนย์นะครับ ก็กดติดตามดูแลพาเพื่อนไว้นะครับจะไม่พลาดคลิปแนวทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปมาด้วยนะครับไม่ใช่แนวทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ต่อนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่นะครับ เอาศูนย์เจ็ดนะครับ ก็คลิปที่คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณาครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ